สวัสดีครับ ผมเฮียไก่นะครับ เฮียไก่บ้านเศรษฐีเนาะวันนี้เราก็จะ พาเดิน เที่ยวแม่น้ำ นะครับ แม่น้ำสแกกรังนะครับ วันนี้ อากาศค่อนข้างที่จะ ปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่ง ร้อน <laughs> นะครับ วันนี้นะครับก็ จะมีเคล็ดลับ เกี่ยวกับ หวยรัฐบาลนะครับ อย่างที่ผมเคยได้วาง หวยพวงมา สักประมาณ 5-6 ปีนะครับ 5-6 ปี ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้าง 2 ตัวตรงบ้าง 3 ตัวตรงบ้าง 3 ตัวกลับบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่คร่าวๆนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะมา แชร์เคล็ดลับนะครับแชร์เคล็ดลับให้ดูนิดนึง ก็คือหวยรัฐบาลเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ ปีหนึ่งก็จะประมาณ23 24งวดบ้าง25งวดบ้างนะครับว่าเดือนธันวาปลายปีเนี่ยก็จะออกติดกัน3ครั้ง3งวดนะครับ ก็สรุปแล้วว่าก็จะประมาณสัก24 24หรือ25งวดเนาะ ทีนี้นะครับ หวยที่ผมวางเนี่ยมันเป็นหวยชุดประมาณ10หาง นะครับหวยประมาณ10หางเนี่ย นะครับก็จะลงทุนถ้าตัวละ10บาทเนี่ยก็จะลงทุนอยู่ประมาณ600บาท แต่ถ้าตัวละ100บาทเนี่ยก็จะประมาณ 6,000 บาทนะครับงวดหนึ่ง 6,000 บาท แต่ถ้าท่านเล่นแบบ3ตัวเนี่ยที่ผมให้ไปแหละแล้วกลับ6กับ6ประตูเนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะถูกตรงๆเนี่ย มันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันก็จะได้หลายตังค์ด้วย ใช่ไหมครับท่านไม่ต้องไปเล่นโต๊ะครับท่านเล่นตรงๆไปเลยครับตรงตรงกับ6หาง นะครับอย่างสมมุติว่าผมวางไป10หางเนี่ย ถ้าไปเล่น6กลับมันก็จะได้60หาง พอ60หางถ้าเล่น10ตัวเนี่ย ท่านก็จะลงทุนประมาณ600บาทแต่ท่านถูกตรงๆมาเนี่ยนะครับท่านก็จะได้อยู่ประมาณ 9,000 หรือ 9,200 9,500 แล้วแต่เว็บนะครับแล้วแต่บางเว็บ แล้วแต่เจ้ามือบางเจ้ามือที่เขาจะจ่ายใช่ไหมครับ ท่านก็จะเล่นแบบนี้ แต่ถ้าท่าน เล่นงวดละ600บาทเนี่ยปรากฏว่าท่านไม่ถูกหวย3งวดติดๆกันก็จะประมาณ 10,800นะครับแล้วท่านงวดที่4ท่านมาถูก3ตัวตรงๆอีกทีหนึ่งเนี่ย ท่านก็ยังมีกำไรอยู่ใช่ไหมครับท่านเล่นแบบนี้ เนาะ ก็จะมีวิธีการคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้แต่ถ้ายังไงถ้าฟังไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็ ทักเข้ามาถามผมนะครับเฮียไก่นะครับยินดีที่จะบอกเคล็ดลับนะครับสูตรหวยเดาขั้นเทพนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่นี้ก็ค่อนข้างจะเริ่มเหนื่อยละพอเดินไปคุยไป <laughs> เดินไปคุยไปก็จะเหนื่อยพอสมควร แล้วที่สำคัญเนี่ยแดดร้อน มันร้อนมากๆ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวมา ขี่เรือชมแพกันนะครับ ขี่เรือเชี่ยวแพกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ นะครับ ก็จะให้ท่านดูวิวทิวทัศน์ไปคร่าวๆก่อน แพหลังไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ท่านก็ทัศนากันเอาเองนะครับ วันไหนที่มีเวลาว่างๆ ท่านก็จะมาเที่ยวแพก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ